ำตัวเองนะครับ เดี๋ยวใช้ไมค์ตัวนี้ขอโทษนะฮะ นะครับ เดี๋ยวแนะนำแต่ละคนแต่ละคนแล้วนะฮะ อ่ะเริ่มจากมือกีตาร์คนนี้ก่อนนะครับ
สวัสดีครับผม นายธินกรพรหมทองนะครับ ชื่อเล่นชื่อโก้ครับ
ชื่อเล่นชื่อโก้นะครับ เป็นมือกีตาร์นะครับ คนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงนิรชากาญจนคงคานะคะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์สค่ะ
น้องเฟิร์สจากโรงเรียน
ศรีเมืองวิทยาคาร
ศรีเมืองวิทยาคาร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อ เด็กหญิงชลิดาชาติอิสรานุวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องปามี่ค่ะ
น้องปามี่จากโรงเรียน
ชุมชนบ้านดอนใหญ่บุรพาค่ะ
ชุมชนบ้านดอนใหญ่บุรพานะครับอำเภอศรีเมืองใหม่ทั้งหมดนะครับ อ่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเพชรรัตน์บัวแก้ว ชื่อเล่นชื่อหญิงค่ะ
หญิงนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิรนุทัศน์ศรีชื่อเล่นชื่ออุ๋มอิ๋มค่ะ
น้องอุ๋มอิ๋มนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภัตรากระเบื้องกลาง ชื่อเล่นชื่อน้องแตงโมค่ะ
อ่าโรงเรียน ศรีเมืองวิทยาคาร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัตนาวดีทองเทพค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องปอยค่ะ
น้องปอยนะครับอยู่โรงเรียน
ค่ะ ชุมชนบ้านดอนใหญ่บุรพา
ชุมชนบ้านดอนใหญ่บุรพา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิยพรคำสด ชื่อเล่นออยค่ะ โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคารค่ะ
ศรีเมืองวิทยาคาร สุดท้ายหล่อที่สุดในวง
สวัสดีครับกับผมครับนายสงศักดิ์สว่างแก้วครับชื่อเล่นชื่อส้มโอครับ
ชื่อเล่นชื่อส้มโอ
ครับ
ใครเป็นคนเขียนเพลง ลานฟางส้มโอ
ก็ช่วยกันเขียนครับ
ช่วยกันเขียน
ครับ
มีใครเป็นหลัก
ก็ผมเป็นหลักครับ
อ๋อ จุดใต้ตำตออยู่ตรงนี้เอง อารมณ์ไหนเขียนลานฟางเนี่ย
ก็คือ มันจะเป็นช่วงนั้นเป็นช่วงที่เข้าค่ายพุทธบุตรครับ
อืม
คือก่อนที่จะเข้าค่ายนี้เขาจะเอาฟางมาปูให้น้องๆนั่งครับมัน
อืม ครับ
จะอุ่นๆครับเพราะมันเป็นฤดูหนาวครับ
ฮะ
ครับก็เลยเกิดแนวคิดขึ้นมาครับก็เลย แต่งเพลงนี้ขึ้นมาครับ
นานไหมใช้เวลานานไหม
ก็แต่งจริงๆก็ไม่นานครับแต่ว่าจะมาเกลามาใส่ทำนองให้มันดียิ่งขึ้นครับ
เขียนเนื้อร้องก่อนเหรอ
ครับเขียนเนื้อแล้วก็ใส่ทำนองบ้างครับแต่ทำนองก็มาแก้ทีหลัง
อ๋อ
นิดๆหน่อยๆครับแล้วก็ให้คุณตาช่วย ขัดเกลาเนื้อครับ
คุณตาพงศักดิ์ช่วยขัดเกลาเนื้อ
ครับ
จำได้ไหมเนื้อแรกๆเป็นยังไงแล้วขัดเกลาแล้วเป็นยังไง
ก็จำได้ครับ
อ่าลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็คือ
ตอนแรก
ตอนแรกจะเป็น ให้ร้องให้ฟังเลยละครับ
อ่าลองลองดูสิ
จะเป็น เอาแต่ช่วงที่แก้ใช่ไหมครับ
เอาช่วงก่อนแก้ก่อนแก้เป็นยังไงแล้ว
อ๋อก่อนแก้
เป็นยังไง
คือจะมีช่วง คุณตาพงศักดิ์ ผู้มีใจรักลูกหลานครับ เป็นผู้มีอุดมการณ์ รักงานที่ทำไม่จางครับ
เออของเราเขียนว่ารัก
ตรงนี้จะ รักงานที่ทำไม่จางครับ
รักงานที่ทำไม่จาง
ครับก็คุณตาจะมาแก้ ว่า ควรเอาไว้เป็นตัวอย่างครับ ก็คือคำจะสวยกว่ากันครับ
อ๋อ
คำจะสละสลวยกว่าครับ
ดีกว่าว่าไม่จาง
ครับ
นะฮะเป็นเป็นอะไรนะเอานะร้องตัวตัวที่แก้ใหม่
ก็ เป็นผู้มีอุดมการณ์ควรเอาไว้เป็นตัวอย่าง
อ่าโอ้โหมาสุดยอดเลยนะครับเป็นเพลงที่เพราะมากๆเลยเขียนมากี่เพลงแล้วครับนี่ครับ
ครับ จริงๆก็เขียน คือ เขียนก็เขียนหลายเพลงครับ แต่ว่าถ้าจะเอาดีๆหน่อยก็มีไม่กี่เพลงครับ มีสามสี่เพลงครับ
มี สามสี่ เพลง
ครับ แล้วก็จะเป็นเพลงนิทานบ้างครับ
เพลงนิทานก็มีเอ๊ะน่าเสียดายวันนี้น่าจะเตรียมเพลงนิทานมาด้วยนะฮะแม่
ครับ
เดี๋ยวอาจจะให้ sample ได้ไหม
ก็ต้องเป็นคนนั้นร้องครับ
ต้องเป็นคนนั้นร้องนะต้องถามเขาก่อน นะ
ครับ ตัวเองร้องไม่เพราะครับ
เป็นเพลงนิทานเหรอยาวไหมฮะ
ก็จะไม่ยาวครับ จังหวะจะเร็วๆครับ
เหรอ
ครับ
ถ้าตอนนี้จะพอไหวไหมนะสดๆเขาไม่ได้เตรียมการมาก่อนนะคุณผู้ชมฮะได้ไหมฮะพอไหวไหมฮะ ไหวไหมฮะ ไหวนะเอาลองผิดไม่เป็นไรผิดไม่เป็นไรนะบอกผู้ชมแล้วว่าเราไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะครับแต่อยากฟังเป็นเพลงนิทานนะฮะก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ให้เด็กๆได้เล่านิทานสู่กันฟังเลยนะลองลองดูนะฮะผิดไม่เป็นไรนะครับผิดไม่เป็นไรอ่ะ ลองดูครับ
บ่ายวันนั้น เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กลางป่าใหญ่ แผ่นดินแห้งพองน้ำแห้งเหือดหาย เหล่าสัตว์ต้นไม้เลือนลางบางตา เต่าตัวนั้น ค่อยๆคืบคลานเคลื่อนมาช้าช้า อินทรีดำแดงเกิดเวทนา จึงมาถามว่าเจ้าเป็นอย่างไร เต่าได้ยิน มันจึงตอบว่าข้าทรมาน แสงแดดแผดเผาข้ามาทั้งวัน ยิ่งคิดแล้วมันก็ยิ่งเจ็บใจ เหตุก็เพราะ ไอ้พวกมนุษย์ชอบตัดต้นไม้ อินทรีทั้งสองบอกไม่เป็นไร เจ้าคาบกิ่งไม้แล้วไปกับเรา แต่ระหว่างทาง แค่อยากจะเตือนตัวเจ้าเอาไว้ ห้ามส่งเสียงร้องหรือพูดสิ่งใด อยากพูดแค่ไหนก็ต้องทนเอา ขณะบินไป ผู้คนมากมายที่ได้พบเจอ ต่างก็พูดกันและมองชะเง้อ ดูสิพวกเธอนั้นตัวอะไร เจ้าเด็กก็ พูดยาวทางทางให้เต่าเจ็บใจ หาปีกติดสิถ้าอยากบินไป เต่าตอบทันใดว่าเรื่องของเรา เต่าตัวนั้น อาปากจึงตกลงจากท้องฟ้า ตกลงมาตายน่าเวทนา มันตกลงมาเพราะความโง่เขลา น้องๆที่ฟัง เข้าใจหรือยังเรื่องของเจ้า เต่า มันตายเพราะปากโปรดจงจำเอา ก่อนพูดพวกเราควรคิดให้ดี
โอ้โห นี่ขนาดไม่ได้ซ้อมนะครับเนี่ยยังได้เพราะขนาดนี้เอาเวลามีน้อยเหลือเกินอยากรู้ว่าน้องๆกลุ่มนี่นะต้นกล้าคุณธรรมเนี่ยนะครับที่ได้ทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราได้อะไรจากกิจกรรมนั้นบ้างเอาเป็นใครหญิงก่อน สั้นๆนะฮะ
ก็ได้ได้เรียนรู้ หลายอย่างนะคะ ได้เรียนรู้จากคุณตาจากพี่ไก่น้อยนะคะ
อ่า
ก็คือได้เรียนรู้จากพี่ไก่ก็คือการทำงานให้เป็นระบบการรู้จักวางแผนนะคะ
ครับ
ในการทำงานแล้วก็สามารถนำ คุณธรรมต่างๆที่ได้จากคุณตานะคะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
อืมโก้ฮะโก้ฮะได้อะไรบ้างจากกิจกรรมต่างๆที่ทำมาครับ
อ่าของผมก็เป็นความกล้าแสดงออกนะครับ
ครับ
มันจะสำคัญมากนะครับในการที่จะ เสนอนำเสนอตัวเองอย่างเช่นการไปไปสอบสัมภาษณ์
อืม
เราจะถ้าเรามีความกล้าแสดงออกเราจะผ่านได้ง่ายมากเลยครับ
บุคลิกภาพนะฮะ
ใช่ครับ
อ่าน้องต่อไปฮะได้อะไรบ้างครับ
ค่ะก็ได้ฝึกความกล้าแสดงออกนะคะให้เรา เวลาเราไปทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนหรือที่ไหนนะคะ
ครับ
เราก็จะมีความกล้ามากยิ่งขึ้นค่ะ
อืมน้องต่อไปครับ
ค่ะ ได้ความรู้เพราะว่าคุณตาให้ ความรู้สึกดีๆให้ค่ะ
โอ้ได้ความรู้นะครับอ่ะต่อไปครับ
ค่ะก็ได้สาระดีๆ ได้ฝึกร้องเพลงแล้วก็ได้ ความกล้าแสดงออกค่ะ
อืมอ่ะต่อไปครับ
ค่ะก็ได้ตัวอย่างที่ดีเหมือนพี่ๆ แล้วก็มีการร้องเพลงการทำกิจกรรมร่วมกัน
อ่า ครับ
การใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ ต่างโรงเรียนนะคะ
อืม ฮะ
ชอบมากเลยค่ะ
ชอบมากเลยนะฮะเรื่องของคุณธรรมเนี่ยได้ปลูกฝังอะไรเราบ้างไหมครับ
ค่ะ ได้ปลูกฝังค่ะ อย่างเช่น
เช่น
เราอยู่รวมกัน เราอยู่ร่วมกันเนี่ย จะมีผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ก็จะมีพี่กายคุณตาหรือว่าพี่ๆเนี่ย
อืม ครับ
จะสอนให้เราเนี่ยเป็นเด็กที่มีคุณธรรม เป็นเด็กที่มีมารยาทค่ะ
อืมครับอ่ะท่านต่อไปน้องต่อไป
สอนให้เรามีความสามารถกล้าแสดงออกค่ะ และ
อ่า และ
เป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ
เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับตื่นเต้นนิดหน่อยนะเห็นกล้องเห็นมือกล้องหล่อนะฮะตื่นเต้นนิดหน่อย
ค่ะลานบ้านลานธรรมก็ให้ทุกอย่างนะคะให้ คือ ให้ความอบอุ่นค่ะ
อืม
เป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่งค่ะ
เป็นเหมือนบ้านหลังหนึ่ง
ค่ะ ทุกคนก็จะมารวมตัวกันมีน้ำใจมีมีอะไรก็ช่วยเหลือกันค่ะ
อืม ครับ อ่ะส้มแล้วครับ
ครับผมอย่างแรกเลยนะครับความรับผิดชอบครับ
ความรับผิดชอบ
ครับ แล้วก็ได้เทคนิคครับการแต่งเพลงการเล่นกีตาร์จากละบ้านลันธรรมนะครับที่คุณครูมาสอนครับแล้วก็
ครูป้อม
ครับครูป้อมมาสอนครับแล้วก็
ครูป้อมดุไหม
เทคนิค ก็ไม่ดุครับ
นะวันนี้แกมาด้วยไม่ยอมออกทีวีเลย
ครับ แล้วก็เทคนิคการแต่งเพลงจากคุณตาพงศักดิ์ครับ
เออเห็นยังไงกับยุคนี้ที่แบบศีลธรรมมันเสื่อมเหลือเกินเห็นท้องแท้งอะไรต่างๆเนี่ยเราคิดว่ายังไงเยาวชนคนรุ่นใหม่ควรจะเป็นยังไง
ก็ควรจะ หันกลับมา ทำตัวให้ดีขึ้นครับ
อืม ครับ หันกลับมาทำตัวให้ดีขึ้นนะครับครับเอาละครับผู้ชมครับเวลาเรามีค่อนข้างจำกัดนะครับเดี๋ยวเราจะส่งท้ายกันด้วยพ่อพงษ์ศักดิ์
ครับ
จันทรุขานะครับเดี๋ยวเรียนเชิญคุณพ่อนะครับพูดอะไรสักนิดหนึ่งก่อนจะส่งท้ายของเราด้วยเพลงที่มีความหมายอย่างยิ่งในวันนี้ด้วยนะครับ คุณพ่อครับก่อนที่จะร้องเพลงสุดท้ายเนี่ยนะครับคุณพ่ออยากจะฝากอะไรเชื่อมโยงกับเพลงสุดท้ายที่มีครับ
ครับก็รู้สึก
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับก็ขอฝาก
โทษครับ
<coughs> โครงการที่ได้ทำเนี่ยนะครับคือโครงการ ต้นกล้าคุณธรรมธรรมกีตะสื่อธรรมะด้วยเพลง และก็มีโครงการที่เป็นเครือข่ายกันในการแสดงออกของลูกหลาน ในเชิงคุณธรรมและของความเป็นผู้ให้ นะครับ ก็มีครูบาอาจารย์จากหลายๆแห่งมาช่วยกันเติมความรู้ให้ น้องๆนะครับ โครงการนี้ก็ ก็อย่างที่ทราบนะครับถ้าท่านจะสนับสนุนนะครับ แล้วก็ก็ยังเป็นช่องทางที่จะ ให้โครงการนี้ดำเนินต่อไป นะครับ
เอาละ
เขาก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับคุณพ่อครับเพลงสุดท้ายที่จะนำเสนอคือชื่อเพลง
ครับ เพลงพ่อ
เพลงพ่อความหมายที่อยากจะบอกกับเพลงนี้คือ
ครับครับ เอ่ อก็คือเรื่องคือพ่อนั่นแหละครับ
อืม
คือเพลงนี้ผมเขียนให้กับ คุณพ่อตอนอายุท่านครบแปดสิบสี่ปี
อ๋อ
เจ็ดรอบนะครับ
ครับ
ก็กับอายุประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับส่งท้ายด้วยนะพ่อนะครับจากคุณพ่อพงษ์ศักดิ์ จันทรุขาแล้วก็กลุ่มต้นกล้า คุณธรรมนะครับทุกคนก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับฝากท้ายที่นี่นะครับเชิญพบกับเพลงพ่อครับสวัสดีครับ
ใครหนอใคร แบกภาระไว้เต็มบ่า ใครดิ้นรนฟันฝ่า สู้เพื่อลูกมาคือใคร ยามลูกเกิดมาใครเล่าที่เฝ้าเอาใจ เลี้ยงดูแลจิตไกล ห่วงใยอยู่ทุกเวลา ใครไหนกัน ผูกพันและเอาใจใส่ คอยเลี้ยงดูแลชิดไกล ส่งให้มีการศึกษา สอนให้ทำดี ชี้ทางเดินเรื่อยมา ให้ชีวิตก้าวหน้า สุดหาผู้ใดเทียมทัน เป็น เหมือนพระเหมือนพรหม เป็นร่มโพร่มใส ให้แก่ลูกแก่หลาน ยิ่งใหญ่ยั่งยืนแม้คืนวันจะผันผ่าน พระคุณปกแผ่ไพศาลสุดจานจะรึกได้พอ ใครหนอใคร ผู้ให้ไม่มีสิ้นสุด เกินสรรหาคำพูด มากล่าวชมได้หนอ พระคุณอนันต์ผู้นั้นก็คือคุณพ่อ เป็นทั้งผู้สร้างผู้ก่อ ลูกขอเชิดชู บูชา ครับสวัสดีครับ